มาค่ะพี่ๆจ๋าสวัสดีจ้าวันนี้นะแม่ ประเทศไทยเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการ ใครอยากได้พัดลมไอเย็นราคาลดหั่นครึ่งไปเลย 64% ลดไปเลยแม่ในไลฟ์วันนี้นะคะ กด1เข้ามาจ้ะแม่ นะคะตัวนี้เป็นพัดลมไอเย็นรุ่น CTME 719 นะคะ เสียงเงียบมีช่องระบายอากาศใหญ่นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องปรับอากาศเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ เอาไปใช้ได้เลย บ้านไหนอยู่กันเยอะนะคะ แอร์เครื่องเดียวไม่พอคุณพี่ พัดลมไอเย็นเคลื่อนที่ตัวนี้เลยฟรีซี่พัดลมไอเย็นรุ่น CTME 719 นะคะ ความจุ 10 ลิตรไปเลยนะคะกดหนึ่งมาแล้วอ่ะแม่รอปักตะกร้าสักครู่เดียว วันนี้ลดให้เลิศๆฉ่ำๆไปเลยจาก 2,999 บาท วันนี้เหลือเท่าไหร่รู้ไหมแม่ 1,090 บาทจ้ะ ไม่ถึง 2,000 ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าพัดลมเคลื่อนที่ เป็นเครื่องปรับอากาศเคลื่อนที่นะ สามารถพกพาได้ใช้งานง่ายๆมาก แล้วก็มีล้อให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ของฟรีซี่เลย ราคาเต็ม 2,990 บาท วันนี้ลดให้ในไลฟ์ไปเลยค่ะพี่ๆจ๋า 1,090 บาทเท่านั้นนะคะ กดมาได้เลยนี่ขอจำกัดสิทธิ์แค่ 50 บ้านเท่านั้นนะแม่ เพราะว่าราคานี้คือน้องจะ flash sale บ่อยไม่ได้นะคะคุณพี่จ๋า เพราะว่าตอนนี้คือขายเอาสังคมอย่างเดียวนะคะ ราคาแบบนี้จะส่งให้ฟรีจ้านะคะ มีเก็บเงินปลายทางไหมมีค่ะแม่นะคะ มีเก็บเงินปลายทางกดได้เลย ตัวเนี้ยเสียงเงียบช่องระบายอากาศขนาดใหญ่แล้วที่สำคัญอะไรรู้ไหมประหยัดไฟประหยัดพลังงานค่ะ เมื่อเทียบกับเครื่องปรับอากาศบ้านไหนที่แบบว่ามีแบบว่าซอยห้องเป็นห้องเล็กๆใช่ไหมแม่ แล้วก็แบบว่าไม่มีเครื่องปรับอากาศเยอะใช่ไหมก็เอาเนี่ยตัวเนี้ยกดไปได้เลยแม่นะคะเครื่องปรับอากาศเคลื่อนที่ตัวเนี้ย10 ลิตรความจุเยอะมาก แล้วเย็นฉ่ำค่ะ เย็นฉ่ำคือแบบบอกเลยโอ้โห ยิ่งกลับต่างจังหวัดนะ แล้วที่บ้านต่างจังหวัดเนี่ยนานๆกลับทีใช่ไหมเราอาจจะไม่ได้ติดเครื่องปรับอากาศที่บ้านต่างจังหวัดใช่ไหมแม่ วันเนี้ยกดตัวเนี้ยไปเลยค่ะนะคะ แล้วก็พกกลับไปต่างจังหวัดเลยไปทิ้งไว้ที่ต่างจังหวัดวันนี้แหละแม่ ได้นอนแบบแอร์เย็นฉ่ำๆกันไปเลยนะคะ ตัวนี้มีระบบลูกล้อก็คือแบบว่ามีล้อเคลื่อนที่ได้นะคะ พร้อมระบบไฟฟ้าตัวนี้นะ 220 โวลต์ค่ะ 50 เฮิรตซ์กำลังไฟ 60 วัตต์ ตัวนี้ได้มาตรฐานมอก.เพราะฉะนั้นคือไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยเลยนะคะ ตัวนี้ใช้งานง่ายมีสีให้เลือก2สีนะ สีขาวกับสีดำจากพี่ๆจ๋านะคะ กี่ลิตรคะ ตัวนี้ 10 ลิตรจ้ะแม่นะคะ กดได้เลย ราคาดีมาก แล้วก็มีรับประกันให้ด้วยนะคะ ได้พัดลมไอเย็นนอนกันแบบสบายๆตีพุงเฉิบเลยแม่ ราคาเต็มเนี่ย 2,990 บาท วันนี้กดในไลฟ์ไปเลยค่ะ เหลือแค่ 1,090 บาทเท่านั้นจ้า ราคาดีราคาเลิศมากฟรีซี่พัดลมไอเย็นนะคะ ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยนะแม่ ใครได้รับสินค้าแล้วบอกน้องหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง ฉ่ำไหม ฉ่ำแค่ไหนนะคะ วันนี้นะแม่ประเทศไทยคือร้อนไม่ไหวแล้วใครที่อยากประหยัดแอร์บ้านนะแม่กดเครื่องนี้ไปใช้ได้เลยเผื่อบางทีอ่ะเราอยู่กันแบบห้องใหญ่ๆ ไม่อยากจะเปิดห้องแบบ ไม่อยากจะเปิดแอร์ใช่ไหมเพราะว่าห้องใหญ่เนี่ยกว่าแอร์มันจะเย็นใช่ไหมแม่ มันต้องใช้แบบระยะเวลา แล้วแอร์มันก็จะทำงานหนัก มันก็จะเปลืองไฟ คุณพี่กดพัดลมไอเย็นตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ 10 วัตต์ มีล้อเคลื่อนที่ได้นะจะย้ายห้องก็คือสามารถเคลื่อนย้ายได้เลย ไม่เหมือนแอร์ที่ต้องติดผนังเนาะ วันนี้เป็นเขาเรียกว่าเครื่องปรับอากาศเคลื่อนที่นะคะ เหลือแค่ 1,090 บาท เหลือไม่ถึง 10 บาทแล้วไวมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมประเทศไทยเนี่ยมันร้อนค่ะพี่ๆจ๋า มันร้อนมากๆเลย คือไม่ไหวเราถ้าไม่มีแอร์เนอะแม่ วันนี้กดไปใช้ได้เลยราคาแค่1,090 บาทเท่านั้นจ้า